ไหน ความสำเร็จ ย่อมอยู่ที่นั่น คำว่าตั้งใจนี่ตั้งใจด้วยดี เป็นผู้มีสติ รอบคอบ มีปัญญา รู้เท่า สังขารคือความปรุง ที่หลอกให้เราทั้งหลายหลง ที่ทำให้เราทั้งหลาย ได้รับความไม่สงบ เพราะสังขารมันหลอก สังขารที่ดีก็หลอกให้เราหลงดีก็ไม่ให้เราสงบเหมือนกัน สังขารที่ไม่ดี ก็หลอกให้เราหลงหงุดหงิดในจิตในใจ ก็ทำให้เราไม่สงบ ทำอย่างไรจิตใจจึงจะสงบ เมื่อถูกสังขารเหล่านี้หลอก เราต้องมีสติและมีปัญญาที่เรียกว่ารอบรู้ในกองสังขาร สติปัญญา ที่จะบังเกิดขึ้นได้ เพื่อความฉลาดความรู้เท่าตามความเป็นจริงเราต้องฝึกจิต ด้วยวิธีการปฏิบัติจิตภาวนา ไม่มีการฝึกสิ่งใดดียิ่งกว่าการฝึกจิตให้มีสติให้มีปัญญา ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาอันถูกต้อง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงปฏิบัติหาวิธีการอย่างอื่นมาด้วยหลายวิธีที่เรียกว่าสร้างบารมี ไม่มีวิธีอื่นจะยิ่งไปกว่า การฝึกอบรมจิตด้วยการภาวนาเลย เพราะฉะนั้นการอบรมจิต ภาวนาท่านจึงจัดเข้าในบุญกุศลอย่างสูง ให้ทานมาไม่ทราบเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่สามารถทำให้จิตหลุดพ้น จากอาสวะทั้งหลายได้ รักษาศีลมา ถึงแม้ สรี สรีระร่างกายก็ย่อมเสียสละได้ เพื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ถึงอย่างนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำให้อาสวะให้หมดสิ้นได้โดยการรักษาศีลอย่างเดียว เมื่อพระองค์ได้มาอบรมจิตภาวนาแล้ว บารมีอื่นๆก็มารวมอยู่ที่นั้นหมดทานก็อยู่ในการภาวนาศีลก็มารวมอยู่การภาวนา เราถึงสติปัญญาบารมีกายวาจาเรียบร้อยก็อยู่ในการภาวนา เมื่อจิตได้รับการอบรมภาวนาได้รับความสงบได้รับความเย็นใจ ได้รับความผ่องใสแล้ว ยอมทราบความจริง ในการสำรวมกายในการสำรวมวาจาในการสำรวมจิตใจ แล้วก็ทราบถึงในการทานบริจาค ตลอดถึง ในการเมตตาในการกรุณาตลอดถึงเข้าใจในเรื่องขันติวิริยะสัจจะอธิษฐานด้วย เพราะเห็นอำนาจเห็นกำลังสิ่งเหล่านี้ เมื่อจิตภาวนาแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ตามมาได้โดย ไม่มีข้อแม้สงสัย เพราะเหตุใดเพราะอาศัยจิตที่มีปัญญาฉลาดรู้จักความจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในองค์มรรค ท่านสอน สติกับภาวนากับสมาธิเป็นครั้งสุดท้าย เป็นเครื่องกำกับควบคุม ในการปฏิบัติ ถ้าสติระลึกชอบ ถ้าจิตของเราตั้งชอบ คือตั้งอย่างถูกต้อง ไม่ตั้งไว้ในที่ผิดที่ผิด คือตั้งชอบนั้น ตั้งอยู่ที่กาย ในกาย ตั้งอยู่ที่จิต เมื่อเรา ตั้งอยู่ที่กายสติก็ย่อมระลึกกาย เมื่อเราระลึกกาย ในกายมีประมาณเท่าใดเราก็สามารถจะรู้ธรรม ที่มีในกายในส่วนที่เป็นธรรม ที่เขาสมมติ เราเรียกว่า เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เป็นหญิงเป็นชาย ถ้าเรามีสติระลึกกายในกายพิจารณาแล้ว ถ้าเราถามขึ้นว่า มนุษย์อยู่ตรงไหน กาย ในกายของเรานี่ เมื่อแยกประเภทแล้วก็ไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล จะถามอีกว่าเราอยู่ตรงไหนของเราอยู่ตรงไหน เขาก็มีชื่อหมดทุกอย่าง สิ่งนั้นก็เป็นผมสิ่งนั้นก็เป็นเล็บสิ่งนั้นก็เป็นฟันสิ่งนั้นก็เป็นเนื้อสิ่งนั้นก็เป็นหนัง แต่สิ่งนั้นก็เป็นกระดูก เมื่อเราแยกรู้ความจริงชนิดแล้ว คำว่าเรามันก็หมดไป คำว่าหญิงชายก็หมดไป ยังเหลือแต่ธรรม คือคำที่มีอยู่ ที่เราเรียกตั้งชื่อโดยความสมมติเพื่อให้รู้จักกันเท่านั้น แต่สภาพความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและตั้งอยู่ก็ดับไป มีลักษณะอยู่สามอย่างคืออนิจจตา ความไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์ อนัตตา ความที่ปราศจาก ตัวตน และ เป็นแต่เพียงหลงสมมติยึดถือว่าของตน ถ้าเราดูตามความเป็นจริงคำว่าของตนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความจริงเนี่ยสังขารจะปรุงมาอย่างไรเราก็รู้เท่า ด้วยอำนาจแห่งสติและสมาธิที่จิตใจสงบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก งานอันนี้เราควรให้ความสำคัญ ปฏิบัติโดยความตั้งใจโดยความเคารพในการภาวนา เพราะไม่ใช่งานเล็กน้อย เป็นงานที่จะต้อง ศึกษาจะต้องอบรมจิตใจให้เกิดความเข้าใจให้มีกำลังใจขึ้นมา เป็นงานที่จะรู้ความจริง งานของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ปฏิบัติมา ได้รื้อภพรื้อชาติ วัฏฏะสงสารหักพัง แหลกลานไปก็เพราะงานอันนี้ ทุกข์ทั้งหลายที่ไม่สามารถจะตั้งตัวขึ้นได้ ภพทั้งหลายไม่สามารถจะก่อขึ้นได้ ในช่างผู้เป็นตัณหาก็ถูก แยกออกกระจัดกระจายตั้งตัวไม่ติดก่อตัวขึ้นไม่ได้ ตัณหาไม่มีที่เหลือเพราะเหตุใด เพราะตัณหาในรูปรูปก็ถูกทำลายแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ตัณหาในเวทนาเวทนาก็ปัญญารู้ความจริง แยกออกแล้วไม่มีที่อยู่ไม่มีที่เกาะ ตัณหาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ก็ปัญญาไปรู้ความจริงหมด แยกออกแล้วสิ่งเหล่านี้ สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าสัญญาสักแต่ว่าสังขารสักแต่ว่าวิญญาณ โดยเพียงสมมติทั้งนั้น เมื่อความจริงแล้วสิ่งที่มีอยู่ที่เรียกว่าแต่ทิฏฐิภูตังมันก็สักแต่มีอยู่ เป็นสภาวะธาตุและสภาวะธรรม คำว่าสภาวะธาตุจนถึงธาตุแล้วไม่มีพิษไม่มีภัยแก่ใครใคร ไม่มีใครหลงเหล่านั้น แต่สภาวะธาตุนั้นถูกกิเลส เสกสรร ขึ้นมา เลย สร้างขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาก็เลยสำคัญผิด เลยหลงสำคัญว่าเป็นตนเป็นของตนจริงๆเมื่อมีตนแล้วมันก็มีของตนขึ้นมา มีการสะสมมีการอยากได้ เพราะตนที่เรายึดถือนั้นล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง แต่สุขก็ไม่เที่ยงเมื่อเราต้องการความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนจึงต้องดิ้นรนจึงต้องแสวงหาจึงต้องอาศัยตัณหาคือความอยาก ยิ่งอยากเท่าไรได้มาเท่าไรมันก็หมดไปพร้อมกันที่เราได้มามันก็ทรุดโทรมไปด้วยเพราะฉะนั้นความอยากมันหยุดไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรเหลือ ต้องเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกตามลำดับ นี่เมื่อมีตนแล้ว ถ้าไม่มีตนแล้วความเหล่านี้ไม่มีความหมายเลย แต่สมมติเราทำลายรูป ปล่อยวางรูปไม่มีรูป เหลือแต่ผู้รู้ให้จิตสงบเหลือแต่ผู้รู้ผู้เดียว การสะสมโดยอำนาจแห่งความโลภ โดยอำนาจความโกรธความหลงสิ่งเหล่านี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แก่บุคคลผู้มีสติมี สมาธิมีความสงบเหลือแต่ดวงจิตดวงเดียวที่วิเวกอยู่ สิ่งเหล่านั้นถูกพิจารณาแยกปล่อยวางหมดแล้ว ไม่ได้ยึดมั่นสำคัญหมายในรูปไม่ได้ยึดมั่นสำคัญหมายในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆ เหลือแต่ธรรมชาติรู้ นะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปฏิบัติได้ถึง ธรรมชาติรู้ชนิดแล้วปล่อยวางชนิดแล้วท่านจึงไม่ อยาก ไม่กลับมายินดี ในสิ่งที่ทำให้เกิดมัวเมาเกิดความหลงแต่ที่ที่เป็นมาแล้ว ท่านจึงไม่กลับมาสู่โลกนี้อีก ท่านก้าวหน้าไปเรื่อยๆจนถึงโลกที่สิ้นสุดเรียกว่าโลกเหนือ โลกเหนือคือสูงกว่าโลกอีกเรียกกุตระโลก โลกกุตระโลกเหนือ เหนือโลก คือความ ทำลายภพทำลายชาติ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเรา ทั้งหลายควรเอาใจใส่และถือว่าเป็นสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเรา เป็นการปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมครูผู้เป็นพระศาสดา พระบรมครูของเราพระศาสดาของเราไม่ใช่เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นพระศาสดาแต่เราอย่างเดียวท่านยังเป็นครูเป็นอาจารย์ของ มนุษย์ด้วยเทวดาด้วย แม้แต่อินทร์พรหมอยู่ชั้นไหนก็มาเคารพกราบไหว้พระองค์ มายอมรับ นับถือพระองค์ว่าเป็นผู้ประเสริฐเลิศล้ำยิ่งกว่า โลกทั้งหลายเรียกว่าเป็น พระ ไตรโลกนาถ คือเป็นที่พึ่งของไตรโลกที่พึ่งของไตรภพ เป็นพระศาสดาผู้เป็นใหญ่ยิ่ง ถ้าเราไม่พินิจพิจารณาเราก็ไม่ให้ความสำคัญให้ความเคารพลึกซึ้ง เพราะเหตุใดเพราะจิตใจของเราไม่ทราบ อานุภาพของพระองค์ตามความเป็นจริง ถ้าหากว่า เราทั้งหลายได้ปฏิบัติได้ความสงบได้ความสุขอาศัยธรรม คำสอนของพระองค์เป็นผู้ชี้หนทางเราจะ รู้ธรรมเห็นธรรมอันลึกซึ้งละเอียดได้สัมผัสสัมพันธ์ปรากฏขึ้นมาในจิตใจของเราแล้ว เรายิ่งมีความเคารพเลื่อมใสในพระองค์ ผู้ดำเนินการปฏิบัติแนะแนวทางเราให้เราปฏิบัติตาม พระองค์เป็นผู้ที่สามารถฉลาดรอบรู้จริงๆ ไม่มี ชีวิตใดไม่มีอินทรีย์ใดไม่มีสัตว์ใดในไตรภพที่ยิ่งกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการตรัสรู้ธรรม ในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการตัดกิเลส ที่ไม่มีอะไรเหลือ ในการ สั่งสอนอบรม ฝึกฝน มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีใครยิ่งกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เรียกว่าปุริสัตดามระ รส สารถิ พระองค์ เป็นผู้ ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่ง ไม่มีใครอื่นยิ่งกว่าพระองค์ ถ้ามาตรวจพินิจพิจารณาแล้วก็ยิ่งน่าอัศจรรย์พระองค์ฝึกได้จริงๆและพระองค์ฝึกได้อย่างแฉนฉลาดพระองค์ไม่ต้องควบคุมยาก แม้แต่ปัจจุบันนี้พระพระองค์ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้ว พระองค์ยังควบคุมบริษัทของพระองค์เช่นพวกเราทั้งหลาย ได้มาประพฤติมาปฏิบัติโดยความเสียสละโดยความทนอดทนโดยความพยายามที่เรามาปฏิบัตินี้ก็คือ การ <coughs> ฝึกของพระองค์นั่นเอง พระองค์ได้ควบคุมพวกเราทั้งหลายให้เกิดความเคารพความเลื่อมใสประพฤติปฏิบัติตามอย่างโดยความสมัครใจโดยความบริสุทธิ์ใจ ทำคำสอนของพระองค์ไปอยู่ที่ไหนประเทศไหนก็ควบคุมได้อย่างเรียบร้อยน่าเลื่อมใสน่านับถือสำหรับบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตามของพระองค์ เป็นคนเรียบร้อยจริงๆเป็นคนน่าเคารพนับถือจริงๆไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าพูดสักแต่ว่าสมมติเสกสรรขึ้น เป็นความจริงด้วยกายเป็นความจริงทางวาจาเป็นความจริงทางจิตใจ เป็นคุณธรรมคุณสมบัติที่นำประโยชน์มาสู่บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรม เห็นต่อหน้าต่อตาประจักษ์ในสายตาทั่วโลก ทั้งเราทั้งคนอื่น เมื่อประพฤติถูกต้องได้แล้ว ได้รับความนิยมชมชอบของบรรดา นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายรับรองโดยทั่วไป ชักตัวอย่างเช่น ครูบาอาจารย์ของเราเหมือนกับหลวงปู่มั่นเป็นต้น คนชนชั้นไหนทุกชั้นเมื่อได้ไป ในสำนักของท่านแล้ว ได้เข้าไปกราบไปไหว้ ได้รับความยกย่องได้รับความสรรเสริญยอมรับว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกต้อง อยู่ในธรรมคำสอนของพระองค์จริงๆแล้วก็ได้รับความเชื่อถือเคารพ กราบไหว้บูชามอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ประพฤติปฏิบัติตามสืบเนื่องกันมาถึงพวกเรา ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดผลงานมันปรากฏอยู่อย่างนี้ เราจะไม่อัศจรรย์อย่างไรในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระอริยสงสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านทำประโยชน์เกื้อกูลในตัวของท่าน ให้เกิดเราเกิดความเลื่อมใสนำ ปฏิปทาเข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วได้รับความสงบได้รับความสุขความเย็นใจ จิตใจมีสติมีปัญญา พอที่จะเลือก รู้จักเลือกสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีแล้วพยายามละได้อย่าง ที่เรา ทั้งหลายพยายามละได้แล้วในบางส่วนเราก็เห็นอานิสงส์ ถ้าหากสิ่งที่เศษเหลืออยู่ที่ยังละไม่ได้ ถ้าเราทั้งหลายพยายามปฏิบัติด้วยภาวนาพิจารณาให้เห็นชัดแล้วต้องละได้ ในสิ่งที่ไม่ดี ไม่มีใครต้องการทุกข์ต้องการสิ่งที่ไม่ดีแต่มันยังมีเหลืออยู่นั่นเพราะสติปัญญาของเรายังเข้าไปไม่ถึง สติปัญญาอันชอบที่เราอบรมถูกต้องเข้าไปถึงแล้วต้องละได้ ไม่เป็นสิ่งที่ยากเลย ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามปฏิบัติด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใส ในจิตในใจจริงๆจะไม่มีอะไรขัดขวางจิตใจผู้ปฏิบัติจริง ที่มีสติอันชอบที่มีปัญญาอันชอบเลย แม้แต่เราปฏิบัติมาแล้วเราก็พอรู้จักหนทาง เข้าใจถูกต้องบ้างซึ่งเป็นกำลังให้เราทั้งหลายได้มีศรัทธา ได้ปฏิบัติมาต่อเนื่องกันตามลำดับ นี่เราก็พอมองเห็นแล้วไม่ใช่เชื่อตามใครและใครมาหลอกลวงให้เราเชื่อ เราพิจารณา ปรากฏขึ้นในใจของเราเองเราไปเชื่อจากจิตใจของเราอันบริสุทธิ์อันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูกต้องอาศัยธรรมคำสอนของพระองค์ แต่ลำพังใจของเราแล้วไม่สามารถที่จะเลือกได้ที่เรารู้จักเลือกนั่นอาศัยคำสอนของพระองค์เป็นผู้ส่องทาง ให้เราได้มองเห็นได้เรารู้ทิศทางควร ไปและไม่ควรไป เราได้รับความเบิกบานใจเพราะการประพฤติในทางที่ถูก เราอยู่ที่ไหนไม่มีเวรไม่มีภัยเพราะกายวาจาใจของเราสะอาด ไม่ได้สะสมเวรภัยไว้ในจิตในใจ เราพยายามชำระสะสางด้วยสติด้วยปัญญาด้วยศรัทธาความเพียรพยายามของเรา สิ่งเหล่านั้นก็คอย จืดจางไปหมดไปหมดไป เหลือธรรมชาติเหลือธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยความเคารพความอ่อนน้อม ในการประพฤติในการปฏิบัติต่อคุณพระพุทธเจ้าต่อคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เข้ามาอบรมกายอบรมวาจาและอบรมจิตใจของเรา ให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมคุณสมบัติ เราทำได้ละเอียดยิ่ง ไปกว่านี้คุณธรรมความสุขก็ละเอียดไปตามกัน สติปัญญาก็พร้อมที่จะชี้ช่องทางให้เรา ได้สัมผัสสัมพันธ์ในธรรมที่เรายังไม่รู้ในธรรมที่เรายังไม่เห็น แต่เราเพียรพยายามแล้ว เราจะต้องได้ประสบแน่นอน ขอให้เราทั้งหลายอย่าละความเพียร ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสโดยย่อๆว่าเราจะพ้นจากทุกข์ได้เพราะความเพียร แม้พระองค์ก็พ้นด้วยความเพียรพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็พ้นจากทุกข์ได้ด้วยความเพียรพยายามอันชอบ พระเพียรพยายามอันชอบนั้นท่านก็ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ให้เราแล้ว คือเพียรละความชั่ว ทางกายและวาจาใจนี่แหละเพียรที่ชอบที่ถูกต้องเพียรละไปเถอะความชั่วไม่ใช่มิตรของเรา ไม่ควรเอาเป็นมิตรไม่ควรเอาเป็นเพื่อนไม่ควรจะนี่ ยิ่งชำระห่างจากความชั่วเท่าไรยิ่งปลอดภัยเท่านั้น เพียรสร้างความดีนั่นเป็นมิตรแท้มิตรที่มีอุปการะคุณ เราควรสร้างความดี นี่มีอยู่สองอย่างเท่านั้น เพียรละความสิ่งที่ไม่ดีแล้วเพียรเจริญความดีเกิดขึ้นโดยกายวาจาใจของเรา นี่แหละเรียกว่าเพียรชอบ สติระลึกชอบไม่ใช่ระลึกอื่นไกลระลึกกายของเรา เราได้ละหรือยังความชั่วทางกายต้องระลึกตรวจดู เราความชั่วทางวาจาความผิดทางวาจา เราละหรือยัง เราเจริญทางกายสัมมากัมมันโตกายทำการงานชอบหรือยัง เราเจริญสัมมาวาจาพูดจาแต่ในสิ่งที่เป็นธรรมหรือยัง อันชอบธรรมหรือยัง อันนี้ถ้าเรารู้ว่าเรา วาจาใดที่ไม่ชอบธรรมที่มันไม่เป็นไปตามธรรมเราพยายามละ คำพูดอันใดเป็น ธรรม เราก็พูด เป็นคำสะอาดเป็นคำบริสุทธิ์ประกอบไปด้วยประโยชน์ เรียกว่าเราทำการงานชอบ เราพูดจาปราศัยชอบ เมื่อเรามีความเพียรชอบมีพยายามชอบ ชื่อว่าเรามีความพยายามความพ้นจากทุกข์ด้วยความพยายามอันเพียรชอบอันนี้ นี่เป็นพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์วางให้เราทั้งหลาย จดจำนำมาสอนจิตใจของเราให้เป็นไปตามคำสั่งสอนของพระองค์ ให้เราทั้งหลายปฏิบัติตรงถูกต้อง ให้ปฏิบัติดีตามพระองค์จึงได้ชื่อว่าสุปฏิปันโนเราทั้งหลายได้ปฏิบัติดี คือตรง คือปฏิบัติดีในทางธรรม อุชุปฏิปันโนชื่อว่าปฏิบัติตรงตามทางที่พระพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินมา เราก็รู้ตัวเราได้ปฏิบัติตรงถูกต้อง ปฏิบัติชอบ เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อจะได้ ถึง ทำชั้นสูงขึ้นไปตามระดับ ขอให้เราทั้งหลายพยายาม ชีวิตที่จะเหมาะสมเหมือนปัจจุบันหายากถ้าเราไม่ทำพยายามในปัจจุบันนี่เดี๋ยวเราจะเสียใจภายหลังเมื่อถึงเวลานั้นเราทำไม่ได้ เราจะกลับมาเป็นหนุ่มเป็นก็มีกำลังวังชาหูตา สดใสผ่องใส กระจ่างชัดเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว เมื่อถึงเวลานั้นเราไม่จะเสียใจ เมื่อตาดีเราไม่ได้ใช้ตาของเราให้เกิดประโยชน์อันสำคัญยิ่ง เมื่อหูติดีเราไม่ได้ใช้หูของเราให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญยิ่ง เมื่อกายกำลังวังชาของเราดียังไม่ได้ใช้ กายของเราให้เกิดประโยชน์ยิ่งมีแต่มัวเมาหลงไปใช้ในทางอื่นจน สายเสียแล้วค่ำเสียแล้วแล้วกลับ หมดกำลังที่จะทำเสียแล้วเลยนอนทุกข์ใจยอมจำนนให้ทุกข์ครอบงำจิตเศร้าหมองเพราะเรื่องนี้เราก็ไปสู่สุคติน่าเสียใจ ที่เราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่าให้ความเสียใจประเภทนี้เกิดขึ้นในเราทั้งหลาย ผู้อยู่ใกล้ชิด คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่มุ่งมั่นมีศรัทธาเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ควรอดทนเพียรพยายาม เอาชนะสิ่งที่ไม่ดีให้ได้ อย่าเชื่อใจในกิเลส ที่ช่วยชักชวนไปให้เหินห่างจากการประพฤติธรรม เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วจดจำ ไว้ให้ดีพิจารณาปฏิบัติตาม จากนี้ต่อไปให้ภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน